มีคนเคยมาขอให้วันสอนเรื่อง storyboard ด้วยวันก็เลยทำเป็นคลิปสั้นๆ สอนไปแล้ว1ครั้ง ซึ่งวิชาการโฆษณานะคะ วันสอน 4 เดือนเต็มๆกับทุกคน วันไม่สามารถเอามันมาสอนสั้นๆได้ในระยะเวลาที่รวดเร็ว แต่เราก็มีทางลัด เพราะว่าตอนนี้นะคะ iMovie สร้าง storyboard ให้เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยววันพาไปดู iMovie แล้วพร้อมกับพาไปบอกว่าวันได้เอามันไปทดลองใช้อะไรได้บ้างในการทำคลิป Premiere วันอยากให้ทุกคนดูให้จบนะคะ ไม่น่าจะเกินชั่วโมง เพราะว่าวันไม่มีเวลาค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ โปรแกรมที่เราจะเห็นต่อจากนี้ เราจะใช้ได้ใน iPhone และ iPad เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะยายอีท ส่วนใครที่ไม่มี iPhone และ iPad ให้เอาความรู้ที่วันพูดตรงนี้นะคะ ในแอปพลิเคชันตัดต่อคลิปต่างๆ มีเหมือนกันหมดค่ะ เพียงแต่ว่ามุมมองที่เรามอง หรือความรู้ที่เรามีอาจจะแตกต่างจากที่วันจะพูดต่อไปนี้ ที่วันจะพูดต่อไปนี้เป็นการสร้างคลิปคล้ายๆกับงานโฆษณานะคะ เพราะฉะนั้นคลิปของเราจะเป็นคลิปที่มี Presentation ก็คือคลิปที่มีการนำเสนอ เพราะฉะนั้นคลิปของวันทุกคลิป วันกล้าพูดค่ะว่าวันสร้างมันด้วยความตั้งใจมากๆในช่องมาดามบ้านนาสวีเดน หลายๆคนเขาอาจจะดังแบบฟลุกๆ วันบอกแล้วว่ามาดามบ้านนาสวีเดนไม่มีอะไรที่วันได้มาง่ายๆ แม้แต่การกด Subscribe 1 ครั้ง วันใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองแลกมา เอาความรู้ของตัวเองมาทำเป็นคลิปให้มันจับใจคนดูให้ได้ แต่ละคลิปของวัน แต่ละอย่างที่วันได้มันเลยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องฟลุก เพราะว่าวันตั้งใจจริง มันก็จะได้จริงนะคะ ทีนี้เรามาชมกันค่ะทุกคนป้าสุชอบตัดต่อเลยเป็นที่มาของการทำช่องเยี่ยมมากป้าสุนะคะ โปรแกรมที่วันจะพาไปดูวันนี้คือโปรแกรม iMovie นะคะ ซึ่งเขามีการอัปโหลดคลิป มีการอัปโหลดโปรแกรม มีการอัปเดตโปรแกรมประมาณ 1 อาทิตย์นี้แล้วค่ะ วันใช้ iMovie ทำอะไรบ้าง ทุกคนดูนะคะ โปรแกรม iMovie ก็คือโปรแกรมที่เราต้องโหลดใน iPhone และ iPad แต่มันเป็นโปรแกรมที่ใช้ฟรีในการสร้างคลิป โดยเฉพาะคนที่ทำคลิปลง YouTube มันง่ายมาก มันง่ายกว่าการใช้ KineMaster มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ วันสอนเรื่องวิธีการใช้ iMovie เบื้องต้นเอาไว้แล้วใน playlist iMovie นะคะ แต่ตอนนี้คือมันเป็นการอัปเดต iMovie ในแบบที่วันไม่เคยสอนมาก่อน เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันใหม่ ออปชันใหม่ ใครมี iPhone ให้โหลดเลยค่ะ iMovie ฟรี ไม่เสียเงินสักบาท แต่ข้อห้ามก็คือ ห้ามใช้เพลงที่อยู่ใน iMovie นะคะ หลายๆเพลงติดลิขสิทธิ์ และวันก็ขอแนะนำว่าอย่าใช้ เพราะว่าคลิปวันติดลิขสิทธิ์เพลงมาทุกเพลงที่วันใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้วันใช้เพลงของตัวเองก็คือเพลงมาดามบ้านนาสวีเดน และใครอยากมีเพลงส่วนตัว วันก็ยังคงแนะนำให้ทุกคน ถ้าใครชอบสไตล์เพลงมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ก็แนะนำให้แต่งเป็นของตัวเอง ติดต่อพี่ปังสะพานดาว ค่าแต่งเพลงประมาณ 3,000 บาท ได้เพลงเป็นของตัวเอง 1 เพลง แล้วก็ได้ดนตรีเป็นของตัวเอง เขาเรียกว่าอะไร ไตเติ้ลเพลง 1 เพลง แล้วก็เพลง 1 เพลง ใช้ระยะเวลาการแต่งประมาณ 2-4 อาทิตย์นะคะ กว่าจะได้ 1 เพลง ใครอยากได้ก็ติดต่อ แล้วก็ Facebook ของพี่ปังคือปังสะพานดาวนะคะ แต่ใครอยากให้ต้นตองแต่งให้ก็ลองติดต่อที่ต้นตองเลยนะคะ ตอนนี้น้องก็เป็นนักดนตรีคนหนึ่งนะคะ ลองติดต่อดูค่ะ ต้นตองทำ intro ให้พี่ๆเขาหน่อย ส่วนใครก็ตามที่อยากใช้เพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ วันก็แนะนำให้โหลดเพลงในคลังเพลงของ YouTube ซึ่งวันก็มีสต็อกไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เมื่อเรามีโปรแกรม iMovie วันเคยทำคลิปสอนเอาไว้ คลิปสอนนะคะ วันเคยพูดถึงการสร้างภาพยนตร์ ตัวเลือกก็คือตัวนี้นะคะ สร้างภาพยนตร์ก็คือทำคลิปปกติทำในมือถือได้เลยนะคะทุกคน การสร้างภาพยนตร์คือการเลือกเฟรมที่เป็นทั้งรูปและเป็นทั้งคลิป เอาไปต่อกันเรียงเป็น 1 2 3 4 5 เมื่อเรากดสร้างภาพยนตร์นะคะ